การประกวดนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอเบตง ขอนำเสนอ นวัตกรรมผ้าพิมพ์ลายใบไม้ ที่มาของนวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสิ่งแวดล้อม ผ้าพิมพ์สีธรรมชาติ อีโคพรินติ้ง เป็นผลงานเชิงนวัตกรรมรักโลก โดยกลุ่มนานาไอเดียที่มีนางสาวมธุรส ดีเสมอ เป็นผู้คิดค้นวิธีการทำผ้าพิมพ์สีธรรมชาติ อีโคพรินติ้ง เกิดจากจุดเริ่มต้นมาจากการทำผ้ามัดย้อม ที่ต้องใช้สารเคมี ทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ประจวบกับทางคณะครู กศน.ตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง ได้มีแนวคิดที่จะส่งเสริมอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรผ้าพิมพ์ลายใบไม้ โดยบูรณาการกับการเรียนรายวิชา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ของนักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และอีกทั้งพื้นที่ตำบลอัยเยอร์เวง เป็นตำบลที่นำร่องเรื่องการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ การส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ รวมถึงสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายใบไม้ที่ได้ในกระบวนการผลิตในแต่ละครั้ง เสมือนเป็นชิ้นงานหนึ่งเดียว เนื่องจากเมื่อธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลและสภาพแวดล้อม ก็จะส่งผลให้สีสันในใบไม้แต่ละใบมีความแตกต่างกัน ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายใบไม้เชื่อมโยงกับวิถีธรรมชาติ ง่ายต่อการบำรุงรักษา ประหยัดพลังงาน และต้นทุนในการดูแล ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายใบไม้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และยังสร้างศิลปะแฟชั่นที่ให้ทั้งคุณค่าและเพิ่มมูลค่าอีกด้วย การทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้ อีโคพรินติ้ง มีวิธีการทำดังนี้ หนึ่ง การเตรียมใบไม้ ควรเลือกใบไม้ที่อ่อน เพราะใบไม้อ่อนสามารถให้สีได้ชัดกว่าใบไม้แก่ ใบไม้แต่ละชนิดจะให้สีที่แตกต่างกันออกไป เช่น ใบสักให้สีม่วงแดง ใบเพกาให้สีเหลืองน้ำตาล ใบปีบให้สีเหลือง ใบมะม่วงอ่อนให้สีเขียว และใบเนียงให้สีเทาดำ เราสามารถวางดอกไม้ชนิดต่างๆ เช่น ดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจาย ดอกพุดน้ำบุตร ดอกพวงชมพู และดอกอัญชัน ได้ตามจินตนาการ สอง การเตรียมผ้า นำผ้าขาวจากเส้นใยธรรมชาติที่ซักแล้ว เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าเรย่า และผ้าสปัน มาแช่เกลือดานดิบหรือเกลือโปแตส เป็นเวลา สาม ชั่วโมงหรือข้ามคืน สาม ขั้นตอนในการวางใบไม้ นำผ้าที่ผ่านการแช่น้ำเกลือมาบิดให้หมาดที่สุด วางลงบนพื้นที่เรียบ หันด้านถูกขึ้นด้านบน จัดวางใบไม้และดอกไม้ตามชอบ โดยให้สังเกตว่าใบไม้ชนิดไหนให้สีด้านเดียวหรือสองด้าน ใบไม้ที่ให้สีด้านเดียวได้แก่ใบปีบ จะให้สีเพียงด้านหลังเท่านั้น ส่วนใบไม้ที่ให้สีทั้งสองด้าน จะมีใบสักและใบเพกา วางใบไม้ที่ให้สีลงบนผ้าตามแบบที่เราต้องการ ใช้แผ่นพลาสติกแข็งมาคลุมให้มิด ใช้ท่อนไม้กดคลึงให้เรียบ ให้ใบไม้ติดสนิทกับผ้า จากนั้นใช้ไม้เป็นแกน ม้วนให้แน่น พยายามอย่าให้เป็นรอยยับ ห่อทับด้วยฟิล์มแรปให้แน่น มัดด้วยเชือกอย่าให้น้ำเข้า และนำไปนึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนโดยใช้เตาไม้ฟืน ใช้เวลานึ่ง เก้าสิบ นาที พอครบก็ พอครบเวลาก็ทิ้งไว้เป็นเวลาสองวัน แล้วนำผ้ามาแกะและผึ่งไว้ในที่ร่มเป็นเวลาสองวัน นำผ้ามารีดด้วยไฟกลางเพื่อผนึกสีให้ติดทนนาน จากนั้นนำผ้าไปซักด้วยน้ำธรรมดาให้สะอาด ผึ่งให้แห้งพร้อมนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไป
จากการพัฒนาผ้าพิมพ์ลายใบไม้ที่ได้รับคำแนะนำของทีมคณะกรรมการ โดยให้มีการพัฒนาแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเบตง ทางคณะนักศึกษาได้มาวางแผนร่วมกันจึงเกิดเป็นผ้าพิมพ์ลายใบไม้ผสมเทคนิคไดคัต วิธีการและขั้นตอนในการทำ อันดับแรก การออกแบบตัวอักษร ภาพที่แสดงถึงเบตงตามต้องการ สอง ตัดแบบด้วยกระดาษแข็งเพื่อที่จะไปตัดทาบกับใบไม้ และตัดให้เป็นรูปร่างตามต้องการ สาม นำใบไม้ที่ตัดแล้วมาวางบนเสื้อหรือผ้าที่เตรียม เพื่อต้องการพิมพ์ให้เป็นลายตามที่ต้องการ ที่แสดงถึงความเป็นเบตง แล้วดำเนินการตามขั้นตอนของการทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้ต่อไป